พามาเก็บหมากไม้อีกเซตนิดนึงพี่น้องจ้า สิเอาไปตากแห้งนะจ๊ะ ไปตากแห้งให้เพิ่นแห้งแห้ง แห้งแล้วเวลาเฮานี่เฮาก็เอามาต้มเฮ็ดน้ำชาดื่มพี่น้องนี่นะ นี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ ยังบ่สุกคักดิ หมากสีสมๆนี่ หลายหลายทายเบิ่งก่อนพี่น้อง มันงามพร้อมโอ้ ว่าง่ายๆคือตั้งอัน กุหลาบน้ำล่ะพี่น้องต้นกุหลาบน้ำหั่นล่ะแต่มันมีหลายสายพันธุ์เนาะ หมากเพิ่นน่ะสิเอาไปเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่า ได้ดอกเพิ่นหมู่นี่นะ นี่ มาเก็บกับหมู่ฝรั่งหุ่นยืนเว้าอยู่พุ่น หลายหลาย สิมาเก็บซอยเฮาบ่ยืนเว้าอยู่ บ่ทันได้สุกคักพี่น้อง นี่เพิ่นสิสุกนี่ นี่ เพิ่นสุกแล้วนี่ อยู่ต่ำๆก็มีพุ่นนะ เพิ่นสิออกหลายพี่น้องนี่ เพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้อหมากกุหลาบดอกกุหลาบเหมือนพี่น้องว่าง่ายโลดนี่นะ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง ไปตากแห้งๆไว้ ช่วงนี้แดดประสันดอกพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ เพิ่นแห้งแล้วเฮาก็เอาไป เฮ็ดน้ำชานะจ๊ะ ต้มน้ำฮ้อนเฮาก็ต้มเฮ็ดน้ำชาดื่มจ้ะก็ดีอีกอย่างหนึ่ง ของธรรมชาติเนาะพี่น้อง ของธรรมชาติเกิดธรรมชาติ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องจ้าทั้งยากน้ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่ ทั้งไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวน้ำแน่น่ะพี่น้องหรือบ่ค่อยได้เฮ็ด คลิปเลี้ยวแน่คลิป YouTube ก็ บ่ได้ลงดูคือตะกี้บ่ได้ลงคู่มือคู่มือ ทั้งมันยากน้ำ เฮ็ดการเฮ็ดงานนางน้ำลูกน้ำเต้าแน่พี่น้องหลายอันหลายอย่างเนาะ ก็ได้พาเผาลง จมสู่พี่น้องฟังน้ำมือนี่ อันนี้เพิ่นยังบ่สุกพี่น้องจ้านี่ โอ้ยเกาะ น้ำเกาะเก็บเก็บ กินเว้าอยู่หั่นละอินก็เลยบ่มาซอยเฮาคือว่าสิมาเก็บซอยเฮา เก็บเอาจักหน่อย สุกแล้วอันนี้พอแล้วเนี่ยไปตากแห้งนี่ หลายแล้ว เดี๋ยวเพิ่นแห้งคักๆเอ้ยสุกคักๆมาเก็บเอาไม้ก็ได้พี่น้อง สีส้ม <laughs> งาม หมากเพิ่น เพิ่นแห้งๆ มาเก็บเอาก็เก็บง่ายบัดนี้ อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้แห้งเทื่อ เพิ่นยังบ่ทันได้แห้งพี่น้อง เข้าเบิ่งในป่านี่สิล่ะพี่น้อง คนมักเลาะ เข้าป่าเข้าดง บ่แม่นหมอดอกพี่น้อง แต่มันเหมือนศึกษามาเนาะ อันใดกินได้ อันใดกินบ่ได้ เฮาก็ฮู้แม่นบ่ล่ะ ศึกษามา ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อจ้า สิพยายามหาเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่เบิ่งพี่น้องจ้า เก็บเอาผักนี่จักหน่อยก่อนพี่น้อง ไปแกง แต่ป่าผักมัน ป่าผักออกธรรมชาติ ออกธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ปลูก <laughs> ผักอันนี้ก็กินได้เด้อนี่ เขาเจ้าว่าเป็นอันผักติ้วนะ มันบ่แม่น เพิ่นเข้าใจผิดพี่น้อง กินได้จ้ะ บ่แม่นผักติ้วดอก แต่ว่าก็กินได้ พอดีแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ไปเก็บเอาผัก ผักอิหยังกินได้เฮาก็เก็บเอาเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าเก็บไปตะพืดตะพืดเด้พี่น้องจ้ะ แต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ไปแกง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้า อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาคลิปใหม่ๆ <laughs> มาสู่พี่น้องเบิ่งจ้า เก็บเอาผักอันนี้จักหน่อยก็สิเข้าบ้านจ้า